สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ดอกดินพาเพื่อนๆนะครับมาเมือง อินทผลัม นะครับ ว่าศัตรูของอินทผลัมที่สร้างความเสียหายให้กับ ใบยอดอินทผลัมนั้นมีอันใดแน่ นะครับก็จะเห็นร่องรอยนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับจาก ด้วง นะครับ นี่แหละครับ เจ้าด้วง ก็กัด กัดจน ใบอินทผลัมตายนะครับ เขาจะเริ่มกัดตรงโคนยอดนี้นะครับ ตรงโคนยอดนี้ เมื่อก้านใบเขาแท่งขึ้นมานะครับ กัดใบ ก็จะเห็นร่องรอยนะครับของด้วง ที่กิน ซึ่ง สวนอินทผลัม นะครับ ของพี่น้อง ก็คงสิเจอคือกันกับดอกดินนะครับ นี่คือโตเขานะครับที่ ดอกดินกำจัดไปแล้วเป็นซากของเขา นะครับ นี่นะครับด้วง นี่คือซากของเขา เป็น อีหยังที่ เฮาระวังอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้สารเคมี ครับก็เฮ็ดให้ นะครับการ ดูแลนี่ต้อง เอ่อก็ มีอยู่สองโตนะครับอยู่ในรูเดียวนี่เทิงตัวผู้ตัวแม่นะครับ ก็นี่ก็ซากเขาอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ อ่าอยู่ใน นี่นะครับอยู่ใต้ตรงนี้งาพับ ทับไว้อยู่นะครับ นี่แหละครับร่องรอยที่เขาเจาะยอด ก็จะสร้างความเสียหายนะครับให้กับต้นอินทผลัมบ่หน่อยเลยทีเดียว นะครับใบเขาจะขาด เมื่อด้วงชนิดนี้นะครับ เข้ามา กัดกินยอดแล้ว ก็จะมีด้วงอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้ ต้นอินทผลัมของเฮา เป็นโรค หรือว่า ตายได้ นั่นก็คือด้วงสาคูหรือว่าด้วงงวงช้าง นะครับ ด้วงชนิดนี้ก็จะมาเจาะกินยอดอ่อนอย่างเดียวนะครับ เขาจะมาเจาะกินยอดอ่อนอย่างเดียว นะครับเป็นด้วงมะพร้าวหรือว่าด้วงแรดก็แล้วแต่ พี่น้องจะเอิ้นกันละครับ เฮ็ดให้ ยอดอินทผลัมเกิดความเสียหายนะครับใบกุดใบแหว่งนะครับนี่ก็ต้องมาตัดถิ่มแหละครับ ซึ่ง เฮ็ดให้การเจริญเติบโต ของต้นอินทผลัมชะงักไป นะครับซึ่งช่วงนี้ก็กำลัง นะครับให้ ผลผลิตนะครับกำลังให้ลูก ซึ่งอินทผลัมที่กำลังให้ลูกนี่ก็เกิดใบ ของเขาเสียหายนะครับก็จะส่งผลต่อลูกอินทผลัมนะครับ ซึ่ง จะเฮ็ดให้สังเคราะห์อาหาร ส่งมาตามก้านนี่นะครับ ก้านจันทน์แล้วก็ตามสายนี่ มาเลี้ยงลูก บ่สมบูรณ์ แต่ละปีนะครับก็จะมีด้วงลง นะครับปีละสองครั้งสามครั้งนะครับบางครั้งก็มาพอ ปีนี้ดอกดินนะครับลงมานะครับตรวจสอบในช่วงกลางคืน นะครับเพื่อจะดักจับด้วงก็ได้ นะครับ กำจัดด้วงไปห้าตัวนะครับ ตัวที่มาเจาะได้ ก็จะเป็นคืน ฝนตกครั้งแรกในรอบปีหกเจ็ดนะครับ ยามมื้อคืน นะครับตื่นเช้ามาก็มาสำรวจเมืองก็เห็นรอยด้วงเขาเจาะก็ใส่เหล็กแหลมจิ้มเข้าไปนะครับตามรู กอก นะครับเอาสายยางมาแล้วก็กอกน้ำเข้าไปเฮ็ดให้ด้วงตายนะครับ ซึ่งก็จะเห็นร่องรอย ความเสียหายจากด้วงเจาะ อันนี้อยู่ข้างทางนะครับ ก็ นอกจากจะเป็นไม้กินผล แล้วก็ยังเป็นไม้ประดับอีกต่างหากนะครับอินทผลัม ศัตรูของเขาก็มี ด้วงอยู่สองชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งที่กินใบหักลงนั่นก็คือ ด้วงแรด นะครับ ชนิดที่สองก็คือด้วงงวงช้างนะครับ ด้วงงวงช้างนี่เขาจะกัดบ่เป็นบ่เป็นนะครับเขาจะมาอาศัยรูของด้วงแรด นะครับเพื่อมาวางไข่ เอาเหล็กแหลมนะครับเสียบ ตรงที่ เขาเจาะเข้าไปแล้วก็น้ำกอกนะครับ เขาก็จะตายในที่สุด ก็พยายามมาดูแลตอนกลางคืนนะครับ แถวบริเวณโคนยอดนะครับ ด้วงเขาจะบินมา อ่า ส่วนตัวที่ติดคะตะข่ายก็ติดนะครับ ตัวที่บ่ติดมุดลอดเข้าไปก็สร้างความเสียหายจังที่พี่น้องเห็นนะครับก็นำมาให้พี่น้องได้ทราบว่าศัตรูของอินทผลัมที่เฮ็ดให้ยอดหรือว่าก้านอินทผลัมเสียหายมีอย่างแน่ครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ